ในขณะที่เรากำลังถ่ายทำวิดีโอชุดนี้ มีกิจการ เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพ ระดมทุนผ่าน Crowdfunding สำเร็จไปแล้วกว่า สิบห้า ราย โดยมีวงเงินตั้งแต่ ห้าแสน บาท ไปจนถึง ยี่สิบ ล้านบาท ตัวอย่างกิจการเช่น ร้านอาหาร ค้าปลีกเครื่องสำอาง การพัฒนาแอปพลิเคชัน สื่อบันเทิงออนไลน์ พวกเขาเหล่านี้เคยล้ม เคยประสบปัญหาในการหาแหล่งเงินทุนมาแล้วไม่ต่างกัน ถ้าคุณดูวิดีโอชุดนี้จบแล้ว ถามตัวคุณเองว่าคุณต้องการอะไร และให้ตลาดทุนเป็นคำตอบของคุณ